นางตานีถือเป็นนางไม้ เป็นรุกขเทวดาชนิดหนึ่ง มีวิมานอยู่ที่ต้นกล้วยตานี นางตานีจะมีรูปร่างหน้าตาสวยสด หมดจดงดงาม มีกลิ่นกายหอม ไว้ผมยาวสลวย ฝ่ามือฝ่าเท้าแดงอ่อนๆ ริมฝีปากมีสีเหมือนตำลึงสุก ถ้ากล้วยตานีมีลำต้นอวบอ้วน นางตานีก็ทรงท้วม ถ้าลำต้นกล้วยสูงโปร่ง นางตานีก็ทรงเพรียว ห่มสบายสีเขียวและนุ่งโจงกระเบนแบบหญิงโบราณ และสีของเครื่องนุ่งห่มจะเปลี่ยนไปตามอายุของกล้วยตานีด้วย นางตานีมักจะใจดีให้โชคให้ลาภแก่คนที่มาบูชา
แม่ตานีจ๋าขอเลขเด็ดสามตัวท้ายแม่นๆสักงวดเถอะจ้า
หรือให้ลาภกับเจ้าของบ้านเจ้าของที่ ซึ่งมีต้นกล้วยตานีขึ้นอยู่
โอ้ นี่เราฝันไปเลยเนี่ยขอไปสามตัวแม่ตานีให้มาหกตัวเลยหืมห้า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  ถูกรางวัลที่หนึ่งแน่นอน
แต่ถ้าไปทำอะไรที่ขัดใจหรือลบหลู่ นางตานีก็จะแสดงความดุร้ายออกมาที่เฮี้ยนหนักมากๆ ก็อาจโดนนางตานีเล่นงานเอาถึงตายได้
โอ้ยฉันเชื่อแล้วจ้าเชื่อแล้วอย่ามาหลอกหลอนกันเลย
แต่นางตานีไม่ดุเท่านางตะเคียน เพราะยังพอที่จะขอขมาขอร้องให้นางตานียกโทษให้ได้ การที่จะสังเกตดูว่าต้นกล้วยตานีต้นใดที่มีนางพรายตานีสิงอยู่นั้น เชื่อกันว่าให้ดูที่ต้นกล้วยตานีที่สูงที่สุดในดงกล้วยตานีนั้น หรือดูที่ความแปลกประหลาดของต้นกล้วยตานี เช่น ต้นกล้วยตานีออกลูกออกเครือต่างจากธรรมชาติ แตกหน่อแบบผิดปกติ
แม่เจ้าโว้ยกล้วยตานีออกหวีกลางลำต้น อ้าวก็ขอหวยสิจ้ารออะไร
โดยเหตุที่พรายตานีเป็นผี ชาวบ้านจึงไม่กล้าปลูกกล้วยตานีไว้ใกล้บ้าน และถ้าจะตัดเอาใบตองไปใช้ ก็ห้ามไม่ให้ตัดเอาไปทั้งใบ ต้องเจียนเอาแต่ใบตองเท่านั้น หรือไม่ก็ต้องหักก้านเสียก่อน เพราะถ้าตัดเอามาใช้ทั้งเรือนทั้งใบ ถือเป็นลางร้าย ว่าจะมีใครในบ้านนั้นตายลงในไม่ช้า ทั้งนี้เห็นจะเนื่องจากคติเดิม ที่ใช้ใบตองกล้วยตานีสามใบรองก้นโลงศพ ในสมัยก่อน หากกล้วยตานีออกปลี มักจะทำพิธีพลีพรายนางตานี เครื่องพลีมีหัวหมูบายสี สำรับข้าวหวาน ขนมต้มแดงต้มขาว ข้าวตอกดอกไม้ ธูปเทียน น้ำหอม เครื่องหอม มีแป้งกระแจะจันเป็นต้น เอาแหวนและสร้อยทองคำไปคล้องที่งวงปลีกล้วย เป็นเครื่องประดับ และนำผ้าผืนหนึ่งจะเป็นสีแดงหรือสีอะไรก็ได้ ไปพันรอบต้นกล้วยตานี เป็นต่างว่าได้นุ่งห่มให้แก่พรายตานี ขอให้คุ้มครองรักษาคนในบ้าน และให้มีโชคลาภ บางทีมักนิยมนิมนต์พระสงฆ์ไปสวดทำบุญด้วย บางทีหมอที่ทำพิธีเมื่อเส้นวักแล้ว นำดอกในปลีกล้วยตานีไปตากแดดให้แห้ง แล้วบดเป็นผง ผสมกับผงอิฐเจ คือผงของดินสอขาวที่ลงยันต์ สำหรับใช้ในทางให้เกิดเสน่ห์ เป็นเมตตามหานิยม บางทีก็เอาดอกในปลีกล้วยตานีไปใส่ไว้ในตลับสีผึ้งสีปาก ซึ่งปลุกเสกแล้ว ใช้สำหรับสีปากเพื่อให้เกิดเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยมเช่นกัน เมื่อใช้สีผึ้งนี้สีปากแล้ว แย้มปากพูดออกมาก็จะมีเสน่ห์ ทำให้ผู้ใหญ่มีเมตตา ถ้าเป็นผู้หญิงสาวก็จะทำให้เกิดความรักขึ้นมาได้ทันที ในทางตรงกันข้าม ถ้าผู้หญิงทาสีผึ้งนี้แล้ว เมื่อแย้มปากพูดออกมา ผู้ชายก็จะเกิดความรักขึ้นในทันทีเช่นเดียวกัน ถ้ากล้วยตานีที่ทำพิธีเส้นวักแล้ว ออกปลีกลางต้น ก็ถือกันว่ากล้วยตานีนั้นเกิดมีพรายนางตานีขึ้นแล้ว ผีนางตานีเป็นผีสาวสวย ดังนั้น ผีนางพรายตานีบางตน ก็อาจพึงตาพึงใจชายหนุ่มบางคน จึงสำแดงตนให้เห็นให้ได้พูดคุยกันได้ บางทีถึงกับสะกดเอาชายหนุ่มไปอยู่ด้วยกันเป็นคู่พิศวาส มีเรื่องเล่ากันมาทุกภูมิภาคของประเทศไทยเราว่า ชายหนุ่มหน้าตาดีในหมู่บ้าน อยู่ๆก็หายตัวไปดื้อๆ โดยไม่มีร่องรอย จะค้นหาอย่างไรก็ไม่พบ แต่หากเข้าไปดูในดงกล้วยตานี ก็จะพบชายหนุ่มนอนระทดระทวยอยู่ใต้ต้นกล้วย บางทีถึงกับใกล้จะอ่อนแรงตายเพราะอดอาหาร เมื่อนำตัวออกมาได้แล้วฟื้นขึ้นมา ก็จะเล่าว่าได้พบผู้หญิงสาวสวย ได้ครองรักอยู่กินกัน โดยลืมโลกภายนอกไปอย่างสนิท บางกรณีก็ตรงกันข้ามกัน คือมนุษย์ผู้ชายนี่แหละ ที่อยู่ๆก็อยากได้ผีพรายนางตานีมาเป็นเมีย ถ้าเป็นแบบนี้ก็มักจะเป็นพวกชอบทางไสยศาสตร์ หรือพวกที่ชอบคิดแผลงๆ โดยมีวิธีการเริ่มตั้งแต่เข้าไปทำความสะอาดบริเวณดงต้นกล้วย และที่ต้นกล้วยตานีต้นที่หมายตาไว้ จากนั้นก็เอาเครื่องหอม เช่นแป้งหอม น้ำหอม เอามาประพรมต้นกล้วยตานี ทำท่าเกี้ยวพาราสีต้นกล้วยตานีนั้น ในระหว่างนั้นก็หมั่นรดน้ำต้นกล้วย และเอาข้าวปลาอาหาร ขนมนมเนยมาเซ่นสรวง แม่ตานีจ๋า ขนมอร่อยอร่อยหวานหวาน ทานเยอะๆนะจ๊ะ เมื่อเกี้ยวพาราสีต้นกล้วยตานี พร้อมมีสิ่งของเครื่องหอมประกอบไปเรื่อยๆ ในที่สุดนางพรายตานีจะใจอ่อน จนกระทั่งยอมปรากฏตัวออกมาให้เห็น ฮะ นี่แม่ตานีใช่ไหม จ้า อยากเจอข้าไม่ใช่หรือ เฮ้ยฝันเลยเนี่ย ยังเรื่องจริงแน่ แล้วเอามีดเฉือนตรงโคนต้นกล้วย ที่มีลักษณะเป็นเหมือนเง่า เอามาก้อนหนึ่ง แกะสลักเป็นรูปผู้หญิง ใส่ตลับหรือภาชนะอื่นไว้ และต้องเซ่นวักทุกเช้าเย็น ทำอย่างนี้อยู่หลายๆวัน พรายตานีก็จะมาปรากฏร่างให้เห็นในความฝัน เป็นผู้หญิงสาวรูปร่างหน้าตาสวยสดงดงาม สมดั่งใจที่เคยนึกเคยพะวงเป็นจินตนาการมาก่อน แล้วนางจะยอมตนเป็นเมียผู้นั้น อันเป็นความฝันอีกเหมือนกัน เมื่อได้นางพรายตานีเป็นเมียแล้ว ชายคนนั้นจะไปมีเมียอื่นอีกไม่ได้ ถ้ามีก็มักเป็นอันตราย แต่ถ้าต้องการจะมีเมียจริงๆก็อาจทำได้ โดยบอกกล่าวขออนุญาตพรายตานีเสียก่อน พรายตานีเป็นเมียที่ดี เมื่อเห็นสามีซื่อสัตย์ไม่ปิดบังความจริง ก็จะอนุญาตให้มีได้ นางพรายตานีจะบันดาลโชคลาภให้อย่างที่สุด แต่ห้ามนอกใจนางพรายตานีอย่างเด็ดขาด จนกว่าต้นกล้วยตานีจะออกลูกเครือ เมื่อต้นกล้วยตานีออกหวีแล้ว นางพรายตานีจะมาลาไปเกิด และเครือกล้วยหรือผลกล้วย ตลอดไปจนถึงเมล็ดกล้วยตานี ของต้นกล้วยตานีที่มีพรายตานีนั้น นับถือกันว่ามีคุณวิเศษทางมหาโชคมหาลาภเป็นอย่างยิ่ง เพราะเชื่อว่านี่คือสิ่งสุดท้ายที่นางพรายตานีแสนสวย ได้เหลือไว้ให้เป็นอนุสรณ์แห่งความรัก พี่จ๋า ข้าคงต้องไปแล้ว อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่อง World of Legend โลกแห่งตำนาน จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากเรานะคะ